มาก็เปลี่ยนไปมาก็เปลี่ยนไปไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วก็คือขึ้นไปแล้วก็เป็นตลอดไม่ใช่
อืม
นั่นเองก็คือฐานจริงๆเราคือตัวของอาชีพเกษตรกรซึ่งเป็นอาชีพของเรา
ครับ
นะทุกคนทำอาชีพเกษตรกรคือมันเป็นฐานของชีวิตของพวกเรา
อืมนี่เด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็เห็น
เขาก็เห็นเขาก็ทำอย่าง
ครับเขาก็เห็นว่าเอ๊ะขนาดคนมาเป็นขึ้นมาเป็นนายกอบตเขาก็ยังทำไร่เลี้ยงวัวทำนาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ พี่อยากให้แม่ทาเป็นสังคมเกษตรอย่างนี้เกษตรที่พึ่งพาตัวเองได้ระดับหนึ่งพี่ว่าเกษตรแม่ทาทุกวันนี้เป็นเกษตรที่ทำให้ชุมชนอยู่ได้นะ เพราะเป็นสังคมเป็นการชุมชนเป็นเกษตรที่ทำให้เรามีความมั่นคงทางด้านอาหารแนวทางของพี่ที่ชัดเจนก็คือว่า ถ้าอยากให้แม่ทาเป็นสภาพอย่างนี้แล้วก็มีความฝันเรื่องชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนชุมชนที่มีเกษตรที่วิถีชีวิตที่เอื้อต่อการความมั่นคงด้านอาหาร พี่เลยว่า มันต้องดึงคน แม่ทา กลับมาพัฒนาแม่ทา
KonKonKon
ทุกวันนี้เมืองแกลงนั้นแปรเปลี่ยนไปมากนะครับจากสังคมที่เคยอิงอยู่กับภาคเกษตรกรรมเป็นสังคมชนบททุกวันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมกึ่งชนบทกึ่งเมืองนะครับและแน่นอนว่าท้องถิ่นประเภทนี้ปัญหาหลักๆที่จะต้องเผชิญนั้นก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับเรื่องของขยะนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าปัญหาขยะนั้นเป็นปัญหาใหญ่สำหรับท้องถิ่นอื่นๆที่จะต้องใช้งบประมาณในการจัดการจำนวนมหาศาลนะครับแต่สำหรับนายกสมชายบอกว่านี่เป็นโจทย์ง่ายๆที่สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่ามีนโยบายในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพนโยบายที่ว่านั้นก็คือการทำของเสียไม่ให้เสียของนะครับ นายกสมชายนั้นจะวางระบบการจัดการขยะจากบ้านสู่หลุมอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 90% ของถนนหนทางในเมืองแกลงนั้นไม่มีถังขยะวางไว้อย่างเรี่ยราดให้ประชาชนนำขยะมาทิ้งจนส่งกลิ่นเหม็นและก็สร้างความสกปรกนะครับแต่ที่เมืองแกลงจะกำหนดให้ประชาชนทิ้งขยะเป็นเวลาและก็จะมีรถขยะทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ออกเก็บขยะตามบ้านตามเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ด้วยความที่มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบแล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณจำนวนมากได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ รถขยะไปเก็บขยะตามบ้านตามเวลาที่กำหนดแล้ว ขยะเหล่านั้นก็ยังไม่ถูกตรงไปยังหลุมฝังกลบทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะแวะมาที่นี่ก่อน ที่นี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้หรือเราก็เรียกกันง่าย ๆ ว่าเป็นที่คัดแยกขยะนั่นเองนะครับพอขยะมาถึงนะครับก็จะมีการนำขยะขึ้นสายพาน มีเจ้าหน้าที่มายืนคัดแยกขยะออกเป็นประเภทนะครับ ทั้งขยะแห้งขยะเปียกนะครับ ขยะที่เป็นพลาสติก ขยะที่เป็นกล่องนมกล่องกระดาษก็จะถูกแยกออกไปนะครับ แล้วก็จะมีการนำมาบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่ง โดยนายกสมชายนั้นก็จะแวะเวียนมาที่นี่เป็นประจำทุกเช้าเลยนะครับ เพื่อที่จะมาควบคุมการทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็หานวัตกรรมใหม่ ๆ เข้ามาช่วยสำหรับการทำงานนะครับ นายกครับปกติตอนเช้าๆนี้ก็จะแวะมาที่นี่ก่อน
ครับอันนี้ก็เหมือนสำนักงานของเทศบาลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็จะมาที่นี่ก่อนเพราะว่า
อืม ครับ
พนักงานในส่วนนี้ก็จะเริ่มงานตั้งแต่8 โมงเช้าครับ
อันนี้ทำไมให้ความสำคัญกับเรื่อง ตรงจุดนี้ก่อนฮะ
ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่จะทำให้เทศบาลมีรายจ่ายที่มากขึ้นหรือว่ามีรายจ่ายที่ลดลงผมว่า
อืมอืม
เรื่องของขยะนี่แหละครับ
ครับครับ
ที่มันเป็นตัวถ้าคิดไม่ดีมันจะเป็นวิกฤต แต่ถ้าคิดให้ดีมันจะเป็นโอกาส
อืม ครับครับ
นะครับ
แล้วตอนที่มาเริ่มตั้งที่นี่นายกมองจุดตั้งต้นยังไงบ้างครับ
คือเราคำนวณต้นทุนค่าใช้จ่าย ว่าขยะ1 กิโลกรัมที่มันเป็นขยะเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามีค่าใช้จ่ายในการจัดการกับมันเท่าไหร่
อืมอืม
ก็คือ1 บาท
อืมครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเรามีอยู่ประมาณ20 ตัน20 กว่าตันเนี่ย
ฮะ
เราเสียทันทีฮะ20,000 กว่าบาทเดือนหนึ่งก็ขนาดเทศบาล ขนาดนี้นะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งก็เกือบล้านเข้าไปแล้วเพื่ออะไร
อืมอืมฮะ
ใช่ไหมครับนี่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่มันจะมาเป็นขยะ
ครับ
มันมีต้นทุน การขุดเอาทรัพยากรธรรมชาติของโลกขึ้นมาใช้ทั้งนั้น
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าจากผลิตภัณฑ์สู่ขยะแล้วเราเอาไปทิ้งอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันมีแต่ความสูญเสีย
อืมอืม
นะครับนอกจากรายจ่ายของเทศบาลแล้วเนี่ยโลกมันเจ็บ
ครับ ที่การมาคัดแบบนี้พอเริ่มต้นนี้เห็นผลขนาดไหนครับจากเดิมปริมาณขยะที่เคยมีต่อปีแล้วพอแบบนี้ลดเหลือเท่าไหร่ฮะ
จากเดิมเนี่ยซึ่งเราเคยมีกระบวนการทั่วไปนะครับปีหนึ่งเราสามารถจะดึงขยะออกมาได้สักทั้งปีนะครับประมาณสัก20 ตันเราก็มีความสุขแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยจากกระบวนการตรงนี้นะเราสามารถจะดึงขยะออกมาได้เดือนหนึ่งประมาณขั้นต่ำ100
อืม ครับ
ตัน
โอ้ 100 ตันฮะ
ต่อเดือนนะครับคือมันก็มีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแล้วผมก็คิดว่าเราก็พยายามจะวิ่งไปหาคำว่าประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
เพราะประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการเนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์มันจะเป็นประโยชน์ต่อ
อืม 100 ตันที่ 100 ตันที่เราคิดเป็นเงินสำหรับค่าจัดการนี้ตกเท่าไหร่ครับ
ก็ต้นทุนกิโลกรัมละเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อหนึ่งที่เมื่อกี้บอก 1 บาทอ๋อ
1 บาท 1 บาท 100 ตันคือ 100,000 กิโลกรัม
100,000 กิโลกรัมอืม
ก็คือคุณจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเทศบาลปีหนึ่งประมาณ 1,200,000 ในขณะเดียวกันคุณยังมีรายรับจากกระบวนการตรงนี้
อืม ครับ ครับ
ในรูปของขยะรีไซเคิลในรูปของปุ๋ยในรูปของไบโอแก๊สซึ่งคุณไม่ต้องไปซื้อฟืน ใช้ต้มน้ำร้อนที่โรงฆ่าสัตว์คุณก็ใช้ไบโอแก๊สจากขยะเนี่ย ไปทำงานแทน
อ่า อืม อ๋อตรงนี้นี่เป็นคอกหมูใช่ไหมฮะหมูนี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเอามาก็เพื่อมาเป็นช่วยกำจัดขยะอีกทางหนึ่ง
ครับ เป็นพวกเศษอาหารของเมือง
อ๋อครับ
ซึ่งมีไม่น้อยกว่าวันหนึ่งตันครึ่ง ครับ
นี่แสดงว่าต้นไม้พวกนี้ต้นไม้ที่ทำในเมืองแกลงนี่ก็คือไม่ต้องไปซื้อเสียงบประมาณซื้อปุ๋ย
ต้องบอกว่าที่เขียวได้ทั้งปีก็เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ
ก็ขี้หมูแหละนะใช่ไหมฮะ
ครับ
นอกจากหมูที่จะคอยช่วยกำจัดขยะจำพวกเศษอาหารแล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีฟาร์มไส้เดือนซึ่งจะคอยช่วยย่อยเศษอาหารจำพวกผักผลไม้ด้วยนะครับซึ่งผลพลอยได้ก็คือการได้ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายและก็ใช้ใส่ต้นไม้ในเขตเทศบาลนะครับนอกจากนั้นขยะบางส่วนยังนำไปหมักไปทำเป็นไบโอแก๊สเพื่อที่จะได้พลังงานเชื้อเพลิงไปใช้ในโรงงานฆ่าสัตว์อีกด้วยนะครับ นอกจากการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับนายกสมชายยังมีความพยายามในการดึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาร่วมการจัดการขยะในเทศบาลอีกด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอังคารต้นเดือนที่ชุมชนโพทองเป็นชุมชนหนึ่งในเทศบาลตำบลเมืองแกลงนี่จะมีการทำโครงการขยะแลกแต้มนะครับนั่นก็คือจะให้ชาวบ้านที่เก็บขยะสะสมไว้ที่บ้านในแต่ละเดือนนี่แหละครับนำขยะที่เหลือใช้แล้วมาแลกเป็นแต้มเพื่อที่จะเอาแต้มนี้ไปแลกข้าวของเครื่องใช้เพื่อที่จะนำกลับไปใช้ที่บ้านได้นะครับ นี่ก็เป็นพวกขวดพลาสติกแป้งขวดพลาสติก
จ้ะ
ของใช้พวกผงซักฟอกพวกอะไรพวกนี้นะครับ
มีอยู่ 1,053 แต้มค่ะ น้ำตาลกิโลนึง
นี่ยายได้อะไรกลับไปครับเนี่ย
ข้าวสารจ้า
ได้ข้าวสารไปรายนี้ได้เป็นพัดลมกลับไปนะครับนี่ได้กี่เครื่องแล้วคุณป้า
3 เครื่อง
สามแล้วเหรอจากขยะนี่นะ อ๋อเหรอ
แต่เดือนที่แล้วแลกพัดลมใหญ่ไป 1,500 แต้ม
โอ้เหรอนี่กี่แต้มนี่ได้อย่างนี้ สะสมไว้นานไหม
เดือนหนึ่ง
เดือนเดียวเองเหรออ๋อแล้วนี่ถ้าปกติถ้าเขาไม่มีโครงการแบบนี้นี่ทำยังไงขยะที่บ้าน
ก็ มันก็มันจะทิ้งหมดก็มีโครงการก็เลย
ก็เลยค่อยๆเก็บมา
เก็บมัน
นี่แสดงว่าโครงการนี้ก็ช่วยเรื่องจัดการขยะได้ดี
ดีดีมากเลย
แล้วนี่ชุมชนเขาทำอย่างนี้แล้วทำให้ชุมชนมันสะอาดขึ้นไหม
ก็สะอาดนะแต่เขาไม่มีถังขยะนี่
ครับ
ถึงเวลาวันเสาร์วันจันทร์เขาก็มาเก็บเราก็ออกไปไว้หน้าบ้านเนาะ
ครับ ระบบแบบนี้แก้ปัญหาขยะในชุมชนได้
ก็ได้เยอะนะ
อืม
ได้เยอะ
ฮะ
เพราะว่าปกติก็ พลาสติกนี่จะเกลื่อนไปหมดตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ อ๋อนี่คือเห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนความสะอาดเกิดขึ้น
ใช่นิดหน่อย ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าเป็นชุมชนทั่วๆไปเนี่ยขยะนี่เขาจะมองว่าเป็นหน้าที่ของเทศบาลที่ต้องเข้ามาจัดการแต่ตรงนี้ดูเหมือนว่าตอนนี้ชาวบ้านนี่เขาเก็บเพราะเขารู้แล้วว่าอ๋อเก็บแล้วเดี๋ยวรอเอามาขายได้
ก็คือเราทำให้เห็นเชิงประจักษ์
อืม
เอาของไม่ดีมาแลกของดีไป
อ่าครับครับ
ใครจะไม่เสียดายล่ะครับ
ครับ
ผมว่าทุกคนเสียดายนะครับแล้วข้อสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า เราพยายามที่จะสื่อสารนะครับว่าภารกิจหน้าที่ของบ้านเมือง หลักสำคัญอยู่ที่เราทุกคน
อืมอืม
เทศบาลเป็นเพียงส่วนเดียวนะครับที่จะคอย
อ่า
บริหารจัดการกำกับดูแลให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นเท่านั้นเอง
อืม
ทุกคนมีหน้าที่มากกว่าการจะต้องมาเสียค่าขยะ เดือนละ 20-30 บาท
ครับ
เทศบาลเองก็มุ่งหวัง ประชาชนในพื้นที่มากกว่าตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
นายกเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวชาวบ้านบ้างครับพอเรามีโครงการแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ผมรู้สึกว่า มันมีภูมิทัศน์ที่ดีนะ
ฮะ
ผมแทบจะมองไม่เห็นขยะรีไซเคิลที่ถูกทิ้งเรี่ยราดเลย
อืม
แม้กระทั่งเวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆเช่นที่สนามกีฬาที่สวนสาธารณะเนี่ยนะครับ
ครับ
ปกติเราจะเห็นแก้วน้ำขวดน้ำ
อืม
อะไรต่างๆวางไว้เกลื่อนหมด
อืม
เดี๋ยวนี้นี่จะไม่มี
อืมอืมแสดงว่าสำหรับนายกมองว่าเรื่องขยะเรื่องแบบนี้นี่ก็ทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้ ในการดูแลบ้านเมืองของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะทุกคนบริโภคทั้งนั้นทุกคนทุกบ้านมีขยะอยู่นี่ถ้าเราเริ่มต้น
อืม
จากตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งเล็กๆแล้วทุกคนสามารถจะเข้ามามีส่วนได้เนี่ย
ครับ
อย่างอื่นผมว่าไปได้
KonKonKon
ร่วมค้น ของเมืองแกลง
อันนี้ก็เป็นขสมก.หรือว่าขนส่งเมืองแกลงนะครับซึ่งเป็นรถ
อ่า
ร่วมบริการ
ครับ
ที่ดำเนินงานโดย สำนักงานเทศบาลตำบลเมืองแกลง
อืมอ๋อคือที่อื่นเขาอาจจะเป็นรถเมล์เป็นรถอะไรกันแต่ของเรานี่เอารถรางเก่า
ใช่ครับก็คือเราพยายามที่จะ
มา ทำนะครับ
ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รู้แล้วก็มีความเข้าใจว่าการใช้รถร่วมบริการเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงช่วยในเรื่องของ
ฮะ อืม ครับ
ภาวะโลกร้อน
อันนี้ใช้อะไรครับ
ใช้ LPG ครับ
ใช้ LPG แล้วไม่ต้องอยู่ในฟอร์มของรถรางด้วยฮะ
เราก็มาคิดว่ามันมีอะไรที่จะเป็นเสน่ห์
อืม
สำหรับคนที่จะมาใช้บริการแล้วก็เสน่ห์สำหรับเมืองของเรา
ครับ ครับ
มันเป็น character ด้วยนะครับ
เออโอ้
ก็เลยมาคิดกันว่าเอาไว้ที่มันขึ้นลงง่ายๆแล้วก็เปิดประทุนเปิดมันทุกด้านให้คนเนี่ยรับลม
ครับ อืม ครับ
ได้คนให้คนเนี่ยผ่านไปผ่านมาได้ตะโกนทักทายกันบ้างได้นั่งคุยกันบ้าง
เออครับเขา
อะไรอย่างเงี้ย
จะได้แบบรู้ว่าอากาศบริสุทธิ์นี่จำเป็นยังไงเวลานั่ง
ถูกต้องครับแล้วก็ขึ้นลงสะดวกสำหรับโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
นะ ฮะ ครับ นี่ก็คือบริการฟรี
ครับเป็นบริการฟรีคือขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมใช้บริการตัวนี้
ฟรีเลยนะครับ
จากเทศบาลนะครับทั้งเด็กไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ผมคงไม่คิดแค่แจกเงินสงเคราะห์หรือว่าเบี้ยคนชราเท่านั้นนะครับ
อืมฮะ
ผมว่าเราทำอะไรที่เป็นกิจวัตรให้กับเขาได้แล้ววิถีชีวิตของคนรุ่นเราในสมัยนี้เนี่ยโอกาสดูแลพ่อแม่ยากมาก
ครับ ครับครับ
นะครับฝากผีฝากไข้ฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไว้กับเทศบาลได้ไหมครับให้เขาไปฮะพาเขาไปออกกำลังกายแล้วก็พาเขากลับ
เออ ฮะ อ๋อครับ
พาเขาไปเจอเพื่อน
ครับ
พาเขาอย่าให้เขาป่วยเพราะถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนเดือดร้อนหมด
ครับ เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานั่งไปเรื่อยๆนี่เราก็จะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่
เราก็จะเห็น ใช่ครับ
ทยอยกันขึ้นมาเพราะว่าเป็นเวลาออกกำลังกาย
ทยอย ใช่ครับ
คือดูเหมือนโครงการของนายกนี่ไม่ใช่ทำอย่างหนึ่งนี่มันไม่ใช่เห็นผลอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งนี่มันบูรณาการเห็นอะไรรอบๆได้หลายมิตินะครับ
ใช่ครับผมจึงบอกว่าเรื่องภูมิสังคมหรือว่าเรื่องการแอบดู ความเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชน
อืม
พยายามเข้าใจความรู้สึก
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราว่ามันมีประโยชน์นะแล้วก็
ครับครับ
สิ่งที่เทศบาล คาดหวังในเรื่องความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆความรักความสามัคคีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะมาเอง
อืม
นะครับไม่ใช่มาที่ผม
ครับครับ
มาที่บ้านเมืองของเราทุกคน
ครับ จากเดิม สนามกีฬาแห่งนี้ก็คือท้องไร่ท้องนานี่แหละครับแต่ว่านายกสมชายก็ใช้งบประมาณของเทศบาลนั้นทยอยซื้อที่ดินบริเวณนี้นะครับรวมถึงมีประชาชนที่เห็นถึงผลงานแล้วก็เชื่อมั่น ในการทำงานของนายกสมชายนะครับบริจาคที่ดินมาให้จนทำให้ตอนนี้ที่ดินบริเวณนี้ประมาณ130กว่าไร่นี่ก็กลายเป็นสนามกีฬากลายเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับที่ชาวบ้านในเทศบาลตำบลเมืองแกลงนี่จะมาใช้ร่วมกันเป็นประจำทุกเช้าแล้วก็เย็นนะครับ
คือผมว่าความน่าอยู่ของเมืองเนี่ย หนึ่งระหว่างถ้าคุณมีงบแล้วคุณไป ทำโรงพยาบาลไปทำศูนย์บริการสาธารณสุข
ครับ
นั่นคือ
ปลายเหตุ
เสียแล้วซ่อม กับ สร้างนำซ่อม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
คือผมขอเลือกเอาสร้างนำซ่อมดีกว่าคือช่วยกรุณาอย่าป่วยได้ไหมครับ
อืม
ถ้าปู่ย่าตายายเราป่วยพ่อแม่เราป่วยลูกหลานคนรอบตัวเดือดร้อน
ครับครับ
เพราะนั้นเนี่ยเหมือนมาที่นี่เหมือนมาซื้อประกันสุขภาพ
อืม
แล้วคุณมาได้ทั้งวัน
ครับ
นะฮะ
เราก็เลยคิดว่าไอ้การลงทุนซื้อเอาที่ดินเอาเงินมาซื้อที่ดินเพื่อมาทำพื้นที่สีเขียวให้ออกกำลังกายนี่ก็คือเป็นการลงทุนด้านสุขภาพด้วย
ใช่ใช่ ถูกต้อง ผมเห็นบางอย่างคนที่รวยที่สุดของเมืองกับคนที่จนที่สุดของเมืองเนี่ย
ครับ
สามารถมาใช้ร่วมกันได้โดยไม่เคอะเขิน
อืม
แล้วรู้สึกแปลกแยก
อืม
นะครับผมเห็นคนที่
ครับครับ
ป่วยเราได้มีพื้นที่สำหรับคนที่เขาเป็นอัมพฤกษ์ได้เห็นกิริยาของพ่อแม่ดูแลลูกดูแลพ่อแม่
อืม
จูงอะไรต่างๆผมว่ามันเป็นภาพชีวิตที่
ครับ
ถ้าเป็นพิธีกรรมเราซื้อไม่ได้เราทำไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรามีพื้นที่ให้มันเป็นทั่วไปเนี่ยเพราะว่ามันเกิดได้
อ่า
แล้วสังคมมันน่าอยู่เมืองที่น่าอยู่เนี่ยต้องมีพื้นที่โล่งเยอะๆที่เขาเรียกว่า
ครับ ครับ
Open Space
ผมเข้าใจว่าถ้าโดยสูตรของคนเล่นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยบางทีเรื่องสิ่งแวดล้อมมันจะถูกเก็บไว้เป็นนโยบายบรรทัดสุดท้ายอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นนโยบายก็อาจจะเป็นนโยบายสักแต่ทำแต่ทำไมของนายกถึงเลือกที่จะทำออกมาแล้วมันออกมากลายมาเป็นรูปดูเป็นรูปธรรมชัดเจนแบบนี้
ถ้าเราก้าวข้ามเรื่อง infrastructure ซึ่งมันเป็นแค่เพียงการอำนวยความสะดวกเท่านั้นเองเช่นมีความสะดวกในการเดินทาง
ครับ
มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในการมีไฟฟ้า
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้
ฮะ
แล้วเราหันมาดูเรื่องของความรู้ของสิ่งแวดล้อม
อืม
ของการศึกษา ของธรรมชาติในพื้นที่
ครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็น เรื่องที่สำคัญกว่า
อืม
การอำนวยความสะดวกอย่างที่ผมว่านะครับแล้วผมก็คิดว่าการมีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย
ครับ ครับครับ
ถ้าหากว่าเรามีดินดีมีน้ำดี
อืม
มีแม่น้ำดี
ครับ
เราสามารถจะทำให้ประชาชนเนี่ยเขามีรายได้
อืม
มีกุ้งหอยปูปลาให้จับ
ครับ
นะครับมีรายได้จากแพท่องเที่ยว
อืม
มีข้าวจากนา
ครับ
ผมว่าเขานี่แหละครับ จะเป็นคนที่ดูแลบ้านเมืองแทนเทศบาลเลย
อืม
เพราะเขาคือผู้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
อืม
ท่านผู้ชมครับอย่างน้อยที่สุดเรื่องราวของนายกทั้งสองท่านในรายการ KonKonKon วันนี้ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าเมืองในฝันชุมชนในฝันสังคมในฝันหรือประเทศชาติในฝันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับเพียงแค่ทุกคนรู้จักคำว่าหน้าที่และรู้จักทำหน้าที่ของตนเองนะครับ ถ้าหากว่าการเมืองระดับประเทศมีนักการเมืองที่ไม่เล่นการเมืองแต่ว่าทำการเมืองโดยที่มีเป้าหมายอยู่ที่ความสุขสงบร่มเย็นของบ้านเมืองและประชาชนเป็นหลักไม่ได้มีแต่ปากหรือว่าเอาแต่พูดนะครับประเทศชาติของเราก็น่าจะดีกว่านี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในสังคมเล็กๆเห็นตัวอย่างเห็นความหวัง มีรูปธรรมที่เป็นจริง ความหวังที่ประเทศชาติของเราจะเป็นเช่นนั้น ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ถ้าหากว่าทุกคนช่วยกันนะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการ 13 สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันวันนี้น้องๆที่จะออกค่ายก็อย่าลืมนะครับสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนอีกเพียงสัปดาห์เดียวก็จะหมดเขตแล้วนะครับรีบๆส่งโครงการกันเข้ามานะครับสำหรับน้องที่จะออกค่ายปลายปีนี้5ค่ายค่ายละ 50,000 บาทจากสิงห์รออยู่แล้วครับ ส่วนKonKonKonอวอร์ดครั้งที่4มนุษย์มโนธรรมนะครับก็วันที่14เดือนธันวาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหอใหญ่นะครับ ใครที่จะส่ง คนดีเข้ามาร่วม พิจารณาคัดเลือก รับรางวัลKonKonKonอวอร์ดหรือจะจองที่นั่งเพื่อที่จะเข้าร่วมงานในวันนั้นก็ต้องรีบๆกันนะครับเพราะว่าที่นั่งก็มีจำกัดส่วนเวลาที่จะเสนอคนดีก็เหลืออีกเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะครับ พบกับKonKonKonได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
แลคตาซอยเอ็กตร้า300 มอบทุนชีวิตจำนวน 5,000 บาท ให้กับคุณรุ่งฤดี มูลไทยสงฆ์
เกิดเป็นคน ต้องทนต้องสู้